สวัสดีครับ สำหรับเข้าสวนสไตล์เราวันนี้นะครับก็จะพามาดู มาชมทุเรียนกันนะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับก็เป็นทุเรียน หมอนทองจากระยองนะครับ เป็นเพาะเม็ดนะครับ ก็เริ่มเริ่มปลูกนะครับวันที่สิบแปดเดือนสาม หกสามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็วันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ ครบสามปีนิดๆนะครับสามปีนิดๆ ทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับว่า เขาจะโตได้ขนาดนี้นะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับ ก็ปรับปรุงกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพนะครับเมื่อตอนที่เราเริ่มปลูกนะครับ ก็เป็นช่วงของโควิดนะครับโควิดมาใหม่ๆนะครับโควิด ระบาดใหม่ๆนะครับ เราได้ทำการเพาะเม็ดไว้นะครับ ก็ทาน ทุเรียนนะครับจากระยองนะครับ เก็บเม็ดไว้นะครับก็เพาะไว้ปลูกไว้หกต้นนะครับก็จะเหลือ รอดมานะครับคือต้นนี้นะครับ ที่งามนะครับก็คือต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็เป็นต้นนี้นะ นี่ครับก็ไม่โตแล้วครับ สามปีนะครับแค่นี้ไม่โต เราก็เลยซื้อ ทุเรียนหมอนทองนะครับมาปลูกใหม่นะครับต้นนี้ก็สามร้อยกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็รากเดินแล้ว เพิ่งปลูกนะครับเดือนเดือนแปดของปีที่แล้ว ได้แค่นี้นะครับก็ กำลังแตกครับยอด ส่วนต้นนี้นะครับพอเห็น เราเอาต้นนี้มาปลูกแทนนะครับต้นนี้ก็ กลัวว่าเราจะเอาเขาออกนะครับ เขาก็เลย แตกยอดงามเลยครับ แต่เราก็จะจะต้องเอาออกนะครับในอนาคตตอนนี้ก็ขอบังแดด ของต้นนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์ดีนะครับ เขาบอกว่าสามปีได้กินผลนะครับก็ลองดูนะ สำหรับต้นนี้นะครับเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ผลหรือเปล่านะเราก็ลองดูนะครับ ทีแรกเขาก็เป็น สูงชะลูดขึ้นไปแล้วทีแรกเขาสูงชะลูดขึ้นไปเลย เราก็ได้ทำการ ตัดยอดเขานะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้นะเนี่ย ใกล้ๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูอีกทีนะเพราะว่ามันอยู่สูงนะครับตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นนะ ก็ตัดยอดเข้าไปนะครับเขาก็รู้สึกว่าจะแตกแล้วก็พุ่งเลยครับหลังหลังจาก หลังจากปีที่สองนะครับที่เราตัดยอดไปนะครับเขาก็จะพุ่งแล้ว นี่ก็ยอดพุ่งแล้ว ส่วนกิ่งนะครับกิ่งตอนนี้นะครับเราได้ยึดโยงนะครับ ยึดโยงนะครับหลายกิ่งนะให้เขา บานออกข้างนะครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ยังยังทำไม่เสร็จนะครับ ยังก็ยัง ยึดโยงไม่เสร็จนะครับ ก็จะมีกิ่งนี้ นี่ก็ต้องยึดนี่ก็จะต้องโน้มเข้ามาอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้นะครับเราก็เราทดลองไปเรื่อยนะก็เราเป็นทุเรียนมือใหม่นะ ก็ลองทำดูนะครับไม่เสียหายนะครับ เนี่ย ก็มีการโน้มออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ยึดโยงกันอีกทีนะครับ ทีแรกเขาจะสูงชะลูดไปแล้วครับเขาจะไม่บานออกข้างนะครับอันนี้ก็ทำการยึดโยงเขานะครับก็ รู้สึกว่าจะบานออกข้างแล้วครับตอนนี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคนปลูกจะได้ทานหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็อายุเกินหลักห้าไปแล้วครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ทานหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าคนปลูกจะไปก่อนหรือว่า ทุเรียนจะไปก่อนนะครับเพราะว่าเราปลูกไปหลายต้นนะครับ ก็ตายก็ไปหลายต้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลายึดโยงก่อนนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ได้ยึดโยงมา พอสมควรแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูกันนะครับ ตามไปดูกันนะว่า หลังจากที่เราตัดยอดไปนะครับนะ นะครับก็สองปีที่แล้วนะครับอันนี้เราตัดยอดไปนะ ตัดยอดไปตรงนี้อันนี้เขาก็แตกมาใหม่แล้วก็ กิ่งนี้ก็ งามครับงามแล้วก็พุ่งขึ้น ด้านบนเลยครับอันนี้ก็พุ่งขึ้นด้านบนเลย ก็แตกยอดดีครับหลังจากที่เราตัดตัดยอดไปนะครับ สองปีที่แล้วนะครับปีนี้ปีที่สามนะครับรู้สึกว่าเขาจะพุ่งแล้วครับตอนนี้ อันนี้ดู จากด้านบนลงมานะครับเราปีนบันไดขึ้นนะ นะครับ ก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวเราก็อาจจะตัดยอดอีกทีนึงนะอีกทีนึง เพราะว่าดู กิ่งนะครับที่เขาแตกออกมานะครับ เขาเขาก็จะพุ่งขึ้นสูงอย่างเงี้ย จะแข่งกับยอดนะ อันนี้ก็ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะจะโน้มกิ่งเหมือนเดิมอะ ส่วนชุดนี้นะครับ ก็จะต้องโน้มออกมาเหมือนเหมือนกันนะนี่ก็จะต้องโน้มออกมา หลังจากปีที่สองนะครับเขาจะพุ่งแล้วหลังจากที่เราตัดยอดไปนะ เนี่ยรอยเก่า นี่เราก็ตัดไปเยอะครับตัดไปหลายกิ่งนะอันนี้ก็รอยตัดนะ รอยตัดรอยตัดนะ กิ่งไหนที่เขาสมบูรณ์นะครับเราก็จะเราก็จะเอาไว้นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะให้ผลผลิตหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันเป็นทุเรียนแบบเพาะเม็ดแล้ว เราก็ขึ้นมานะครับขึ้นมา ต้นนี้ก็สูงประมาณสี่เมตรได้นะ ประมาณสี่เมตร นี่ครับอันนี้ก็เป็นด้านบนนะ รู้สึกว่าปีนี้นะครับจะ แตกดีมากครับรู้สึกว่าจะโตดีครับ ดูยอดเขานะ นะครับ รู้สึกว่ายอดจะงามมากแล้วก็แตกดีมากครับ เดี๋ยววันนี้นะครับไม่แน่นะครับเราอาจจะตัดยอดเขานะอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้กิ่งเขาก็เยอะนะครับแต่เขาจะสูงขึ้นนะครับ เขาจะชูชันขึ้นนะครับแข่งกับยอดประธานนะ เดี๋ยวเราก็ต้องโน้มเข้ามาอย่างนี้โน้มโน้มมา โน้มให้หมดครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่ากันนะครับเราก็ไม่ได้หวังผลอะไรนะ จะออกลูกให้เรากินก็โอเคครับไม่ว่ากันนะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ครับหลังจากที่เราทำการยึดโยงนะครับ ทำให้กิ่งเขานะครับได้ แผ่ออกด้านข้างนะครับ นี่ก็ ยึดโยงแทบทุกกิ่งแล้ว ให้เขาแผ่ออกด้านข้างนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำนะครับเขาก็จะสูงชะลูดไปเลยครับ กิ่งก็จะชูชัน ขึ้นมาแข่งกับยอดเลย เราต้องการนะครับให้กิ่งเขาบานออกด้านข้างนะครับ ตอนนี้เราก็ขอตัดเลยครับ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้ว ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะครับก็ต้องตัดนะ ตัดให้เขาแตกใหม่นะ ตัดตรงนี้แหละ เนี่ยตัดเลย เรียบร้อย ยอดเขาแตกงามมากครับเนี่ย สวยงามมาก ก็จำเป็นต้องตัดนะครับเพื่อ เพื่อให้กิ่งด้านข้างนะครับเขา แตกออกนะครับกลางออกนะ แล้วก็สมบูรณ์นะ ทำให้กิ่งมันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับ เราก็จะเอานี้ครับ ปูนแดงครับปูนแดงป้ายป้ายไว้ โอเคครับก็เสร็จนะครับสำหรับการยึดโยงนะครับให้กิ่งมันแผ่ออกนะ สำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นต้นเพาะเม็ดนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะให้ผลภายในกี่ปีนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนของเรานะครับก็มีหลายอย่างนะครับที่เห็นนู้นก็จะเป็นพวก ที่เห็นก็จะเป็น ชมพู่นะครับแล้วก็กระท้อนนะครับ มะม่วงนะครับอันนี้มะม่วงยักษ์นะ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ก็มีหลายต้นนะครับ ก็ มีแต่ต้นนะครับออกปีเดียวครับเป็นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับแล้วก็ไม่ออกอีกเลย ออกปีเดียวครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะยงชิดนะครับอันนี้ก็หมดแล้วครับเก็บหมดแล้วครับ เสียงรถไถข้างบ้านนะครับข้างสวนนะครับดังมาก เขาจะไถที่ตอนเย็นนะ ก็รบกวนเสียง เข้ามานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าดีๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ